วัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันพุ้นน่ะ แกงอ่อมซี้นขมๆ แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ของหวานเฮาพุ้นน่ะ แคนตาลูป บักม่วงสุก บักหุ่งสุก ว้าว แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า มีหยังอีกเนาะบัด โอ้โห ไส้กรอกเฮาก็มา คักแน่ คักแน่ มา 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 ทุกคน แซ่บนำกันครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องครับ มาเบิ่งมาแยงเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจ ลูกโดดก็มีพุ้นนะ ปื๊ด คือคักคือแน่ครับ มาเด้อทุกคน มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีพี่น้องครับผม กินข้าวนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ เงย น้ำลายไหลแล้วล่ะทุกคนเลย พุ้นนะ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ จ้ะ แจ่วเฮา โอ้ย แจ่วเฮาไป <laughs> อ่อมซี้นเฮา เอ้ย คือคักคือแน่ มา มาทุกคน คักขนาดตัว แซ่บๆ นำกัน เออ จานข้าวเฮา มาทุกคน มา มา แซ่บๆ นำกันครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับผม บู๊ด ผักแตงกวาเฮา ปลาแดกแจ่วบองมันคือน่ามาแท้ มาไปเนาะ เว้ย ปลาแดกแจ่วบองเฮา คนนะ โอ้ย คักขนาดตัวทุกคน ลูกโดดเฮาก็มี มา คักขนาด คักขนาด มา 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 นี่นะ อ่อมซี้นเฮา ขมๆ เบิ่งน้ำเขียวเหงาๆ เลยนะ ขมขนาดนั้นแหละทุกคน มา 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 น้ำลายข้อยก็ไหลแล้วล่ะ กินกับบักเขือเปราะนี่แหละ บักแข้งพุ บ่กินกับบักแข้งนี่แหละ มะเขือพวง ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นก็ได้ แต่ว่าอยู่บ้านก็เอิ้นบักแข้งนั่นล่ะ ทุกคนมา แซ่บๆ นำกันตัว แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมความแซ่บความนัว โอ้ย คักขนาดตัว มาแล้วครับ ผมนะ ปลาแดกแจ่วบอง ทุกคนจ้ะ แจ่วปลาแดกก็มี ปลาร้าสับก็มา ของหวานก็พุ้นแล้ว บักหุ่ง บักม่วง แคนตาลูป บู๊ แล้วคักแล้ว เอ้า พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ลำลาพาจากไปละ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับ ไม่เจ็บไม่จนครับผม ไปละครับผม สวัสดี อยู่ดีมีแฮงครับ บ๊ายบาย โอ้ น้ำลายไหล เบิ่ง เบิ่งสูงให้มันเต็มนะ คักขนาดตัว